แม่มันลมแหม
อ๋อ มันลมก็เอาอะไร ทับมันไว้ก่อนสินี่
ไม่ไปจะแต่งหน้าให้มัน
โอ้ทำไมนั่งสวยจังเลย ใช้เท้าเหยียบเลยเหรอ
ครับ
ไม่ดีมั้งใช้เท้าเหยียบเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็เปลืองแป้งอะสิ เธอจะแต่งหน้าให้ใครแต่งหน้าให้กระดาษทิชชู่เนี่ยนะ
แล้วก็จะแต่งหน้าให้ ให้จะแต่งหน้าให้แม่เป็นนางสาว
ให้เป็นนางสาวนางสาวอะไรดี
ทำแล้ว
วาย ขยำระบันเนี่ย มันจะไปสวยได้ไง มันก็ไม่สวยแล้วบันเนี่ย
จะแต่งหน้าให้แม่ที่สวยที่สุด
เหรออุ๊ยน่ารักจังเลย เอาสวยที่สุดเลยเหรอ ไม่เหมือนผีหลอกนะ
โอเค
<laughs>
ไม่คิดออกแล้ว ตรง
คิดออกแล้ว คิดออกแล้วนะคืออะไร
แป๊บนึง ต้องทำผมถักเปียหน้าตาสวยๆชุดสวยๆ
อืม แล้วคนจะสวยไหม
สวยแน่นอน
แหมแมวน้อย
ไม่
แมวน้อยใครล่ะบัดเนี่ย